คำเตือน คลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาจากฉบับนิยายอันไกลโพ้น อาร์ตเกรย์แรทลูกชายคนโตของรูเดียส บทบาทหลักๆของตัวเขาในฉบับ web novel คือการที่ไปมีความสัมพันธ์กับไอชา เกิดเป็นเหตุการณ์ที่บ้านเกือบแตก ซึ่งนอกจากเรื่องนี้แล้ว บทบาทของแกในเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจืดมากครับใน web novel ยิ่งในเรื่องฝีมือการต่อสู้ที่หากไปเทียบกับลูกชายคนรองของบ้านอย่างซิกฮาร์ที่ในอนาคตเนี่ยเขาได้เป็นถึง7มหาอำนาจแล้ว ตัวอาร์ตเนี่ยก็เลยดูด้อยกว่า แต่พอมาในฉบับ light novel จากเล่ม Redundancy Volume 3 ซึ่งมันก็คือบทที่อาร์ตมีความสัมพันธ์กับไอชานั่นแหละครับ แต่มันมีการเพิ่มเนื้อหาให้กับตัวอาร์ตและก็มีการบอกถึงบทบาทของอาร์ตในอนาคตอีกด้วย ซึ่งก็ทำให้รู้ครับว่าฝีมือของอาร์ตในอนาคตเนี่ยมันจะมีการพัฒนาขึ้น โดยในอนาคตตัวอาร์ตเนี่ยจะเป็นถึงหัตถ์ขวาของเทพมังกร ซึ่งก็มาแทนที่รูเดียสหลังจากที่รูเดียสเนี่ยมองเท่งไปแล้ว โดยเขาจะมีฉายาคือเทพวายุ ซึ่งตัวอาร์ตในอนาคตก็จะเป็นถึงนักดาบระดับเทพ แม้จะไม่ได้รับการยอมรับจากสำนักเทพดาบโดยตรง แต่ทั้งเทพมังกรออสเตดเทพอุดรคามันรุ่นที่ 3 หรือแม้แต่นักดาบระดับเทพคนอื่นๆ ก็ต่างยอมรับในฝีมือของเขา โดยอาร์ตจะเป็นนักดาบที่ใช้วิชาดาบผสมกับเวทมนต์เขาจะใช้วิชาดาบของสำนักเทพดาบสายคลั่ง ซึ่งเป็นสายแยกของสำนักเทพดาบ โดยที่แม่ของเขาอย่างเอลิสเป็นผู้ที่สร้างมันขึ้นมา ส่วนเวทมนต์ที่อาร์ตใช้ก็คือเวทโจมตีธาตุลมที่ใช้ในการสร้างคลื่นกระแทกเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และคอยควบคุมสมดุลของร่างกายของตน โดยเขาจะใช้เทคนิคนี้ในการผสมผสานกับวิชาดาบ ซึ่งช่วยให้เขาเนี่ยสามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรู และในขณะเดียวกันก็สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพลาดท่าตัวอาร์ตก็สามารถใช้คลื่นกระแทกนั้นในการทำให้ร่างกายกลับมาสมดุลได้ แถมคลื่นกระแทกนี้มันก็ยังสามารถทำให้ศัตรูที่โดนไปด้วยเนี่ยเกิดการเสียสมดุล ซึ่งมันก็สามารถทำให้ล้มหรือคุกเข่าได้เลยทำให้อาร์ตสามารถใช้จังหวะนั้นในการโจมตีได้ โดยในอนาคตที่ดินแดนทางตอนเหนือของทวีปกลางเนี่ยมันได้กลายเป็นจักรวรรดิเทพอสูรไปแล้ว ตัวอาร์ตก็ได้ไปเข้าร่วมการประลองศิลปะการต่อสู้ของที่นั่น ซึ่งผลก็คือเขาเป็นผู้ชนะ ต่อมาเขาจึงได้รับชื่อเสียงว่าเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนทางตอนเหนือ ทั้งในชื่อและฝีมือ ซึ่งเหตุผลที่เขาเก่งขึ้นมามากขนาดนี้ก็เป็นผลมาจากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง และการสร้างสรรค์เทคนิคของเขานั่นเอง